สวัสดีครับมอร์นิ่งครับมอร์นิ่งยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง m o นี่ฮีโรเรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกันกบช่อง m o นี่ฮีโรกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดก่อนที่จะไปคล้องสอบเดี๋ยวเรามาติวกันสัก5นาทีนะครับก็เริ่มเลยแล้วกันนะฮะเอาวันนี้เริ่มจากสตองเทนนะครับเพราะว่าส่งมันซวยกว่านะฮะอ่ะตัวนี้ยังไม่ออกนะฮะ I, i i g เนี่ย นะครับทรงคืนยังไม่ออกอันนี้ขอข้ามนะฮะนี่ของจริงนะฮะ IMH ตัวนี้เลยนะครับ IMH ก็แนวต้านอยู่ที่7.25คิดว่าน่าจะพักนะเพราะว่ามันเป็นคืนชุดใหญ่นะครับมันอาจจะออกหน้าตาในลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองวาดรูปให้ดูนะครับก็คืออาจจะมีการทะลุ7.25ขึ้นไปแต่ว่ามันจะพักตัวลงมานะฮะทะลุขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วก็จะพักตัวลงมาโซนนี้ แล้วก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะว่าภาพรวมมันยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะเห็นไหมฮะภาพรวมมันยังเป็นขาขึ้นอยู่ชุดนี้โอ้โหดูสิชุดในการเก็บของเนี่ยเป็นปีนะฮะแล้วก็ชุดนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเบรกเบรกแรกนะฮะเบรกแรกฟุบก็จะพัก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 เป็นธรรมเนียมนะครับก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นต่อตัวถัดไปคือ IP ทรงเรียวกันเลยนะฮะแต่ว่า IP จะสวยกว่าเพราะว่ามันยังห่างมันยังห่างเทรน จาก IMH มเนี่ยมันมันใกล้มากเกินนะฮะแต่ IP เนี่ยคือมันยังมีจุดให้เล่นนะฮะก็คือแนวต้าอยู่ที่24.6นะครับตรงนี้มัน22.6อีก2บาทนะนะยังมีให้ขึ้นไปแล้วก็ไปหน้าตาคล้ายๆกันนะฮะขึ้นไปแล้วก็รับรับแล้วก็ค่อยทะลุแนวต้านนะครับถัดมาคือ SICT ตัวนี้ก็สวยนะครับแนวต้านอยู่ที่5.05 Stop ูสตอ็อปออยู่ที่4.5นะครับ แล้วก็ไซแมกกก็สวยเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ใกล้แนวต้านมากเกินไปเนาะก็ลองไปวางแผนกันเล่นดูเองแล้วกันนะครับถัดมาครับสูตรตัวนี้หุ้นสไตเกอร์นี่ติดแบบทุกวันเลยนะสำหรับหุ้นแอดนะครับแนวต้านที่ผมมองไว้ตรงนี้ก็น่าจะประมาณ25 2 8บาทนะครับอะมานะวันนี้พักนะครับพักได้ค่อนข้างสวยนะแนวรับก็ตดส่วนนี้เลยนะครับนี่ฮะเห็นไหม ไฮเดิม erm, นะครับไฮเดิม erm, แล้วก็เป็นแนวรับในรอบถัดมานะฮะก็คือ5.85นี้เป็นโซนแนวรับเลยแนวต้านอยู่ที่7.6ครับ ASK ยังคงไปต่อได้แต่ก็น่าจะพักแล้วนะฮะโซนในการพักก็อยู่ที่37บาทนี่และครับ BA ว้าววันนี้โอ้ทะลุเต็มแท่งครับผมนะครับน่าจะมีการพักพๆๆก,ก,กนี่แหละนะครับโซนเนี้ย 9.6-9.8ถึงก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นต่อนะครับแล้วก็ BM นะ BM นี่ก็สวยนะครับแนวต้านที่ใกลที่สุดอยู่ที่4.7ครับ FH Mart ยังคงไปต่อได้โอ้โหขึ้นไป11.8เลยเนี่ยโอ้โขึ้นไปโหดมากเลยแล้วก็ลงมาปิดที่11.3นะครับเป็น all time high ไหมไม่ใช่อ่านี่ไงผมตีไว้ที่11.5มันมีแนวต้านเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเกรงใจนะครับน่าจะพักแถว11 นะฮะจนถึง11.5นะครับ,รบหุ้นตัวถัดมาคือ iii ผมขอดูแนวต้านเดิมในดีตไม่มีนะครับเพิ่งทะลุจุดนี้มาที่โซน13บาทแล้วก็เบรกนะครับน่าจะเป็นน่าจะมีการพักได้นะโซน14.6ถึง15บาทเนี่ยพักพักพักแล้วก็ขึ้นต่อนะครับถัดมาคือ k w m แนวต้าน6.7นี่สวยมากเลยวันนี้มีแต่หุ้นสวยๆนะครับ mvp วันนี้พักไม่น่ากลัวนะครับ สต็อปลอสใช้เป็นทนี่นี่ก็ได้5บาททวนนะครับ่มาคือหุ้น NCL อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ M v p เมื่อกี้นะครับสต็อป o ลอใช้เป็น2.46ได้นะครับ PSTC ชุดนี้สวยเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นการพักโอ้โหใช้ได้เลยเนี่ยขึ้นมาพักน,น่าจะพักอยู่ตรงนี้ประมาณไม่เกิน2สัปดาห์นะครับก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นต่อ ไซเมดไซเมดไปเลยนะฮะแนวต้าน6.2ใช่ไหมหกนะครับไทคมนะ่ยังขึ้นต่อได้นะครับแล้วก็เป็นออทามไฮแล้วด้วยนะแนวต้านถัดไปคือ15บาท18บาท20บาทนะครับทิป,ท,ปทิปโซนนี้เป็นโซนเก็บของทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าทะลุไปก็ออทามไฮแล้วนวะต้านแนวต้านถัดไปอยู่ที่40บาทครับวุ้นทิปโกลงมาพักแล้วให้เขาพักก่อนนะครับแล้วก็ไวไวชุดน,นี้ก็สวยนะครับนะะเป็นการเจาะขึ้น นะแนวต้านถัดไปขอดูหน่อยนะว่ามีหรือเปล่านะไม่มีนะครับแนวต้านถัดไปจะเป็น15บาทเอาเปเลขกลมๆนะฮะัสำหรับเป็นหุ้นที่ออนทำฮายนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสําหรับการการบ้านที่ให้ไปนะฮะก่อนที่ไปเข้าสอบแล้วก็ใครที่เฝ้าหนะ้าเทรดของตัวเองเสามารถไปเฝ้าได้เลยนะครับส่วนใครที่ถามคําถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะครับแต่ก่อนที่ไปถามคําถามนะครับสาหรับใครๆนะฮะที่อยากจะสนับสนุนช่องมันนี่ฮีโร่ครับผมมี2ช่องทางครับ ช่องทางแรกก็คือสมัครเป็นสมาชิกกับช่องเลยนะครับลิงก์จะอยู่ที่ใต้คลิปนี้ครับก็มันจะเขียนว่าสมัครสมาชิกเพื่อรับการบ้านหุ้นทุกสัปดาห์อันนั้นนะฮะนะคลิกเข้าไปแล้วก็กดสมัครได้เลยครับมีทั้งหมด3แพ็กเกจเหมือนกันนะฮะใครที่มีคาถามสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Li น์แอดมันนี่ฮโครับก็อีกแบบหนึ่งครับก็คือสนับสนุนด้วยการซื้ออ e ีบุ๊กของช่องมันนี่ฮิโครับมีทั้งหมด2เล่มสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Li น์แอดมันนี่ฮิโเช่นกัน,น ก็เป็นอ e ีบุ๊กสำหรับการอ่านกราฟแล้วก็การดูอินดิเคเตอร์นะฮะอ่ะไปเดี๋ยวเรามารุรกยนต่อนะครับอ่หุ้นเน์นะฮะถืออ่าแบบนี้ถือว่าปิดแก็บไหมครับมาดูนะฮะปิดครับผมใช่ไหมปิดเรียบร้อยนะฮะแบบนี้ปิดแก็บแล้วคอนโนม KWM มอันนี้พูดไปแล้วเนาะสบายจบขาขึ้นแล้วหรือ,อยังอ่าสบายสบายหรือเปล่าเนะี่ยอ่าไม่จบขาขึ้นครับนะครับแบบนี้ไม่จบขาขึ้นจริง สำหรับรอบเช้านะนักเรียนในคอร์สมาราธอนเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่ามันมีแรงซื้อกลับมาตอน9บาทแล้วมันก็ขึ้นมาปิด9.7เลยนะฮะเนี่ยเนี่ย,เ,ย,เ,ดยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะฮะเห็นไหมฮะมันจะมีแรงซื้อดึงกลับมาครับที่ราคาประมาณ9บาทนะครับใครที่สงสัยอะไรยังไงเนี่ยสามารถซูมดูในไทม์เฟรมย่อยได้นะครับวี่คอมเสียทรงไหมคะอ่าไม่ไม่ถือว่าเสียทรงเลยครับเหมือนเดิมเลยนะฮะยังอยู่ในกรอบไซด์เว สอบถาม j j ค่ะจา์ติดที่ย์ติดที่ติดที่20.4ก็ไม่มีอะไรครับมันเป็นไซเวในกรอบนี้นะครับสต็อป o อสอยู่ที่20.9ครับผม BOL ทุน9.75็สอลอยดใช่ไหมมันไม่ไปหรอฮะชุดนี้สต็อป o อสอยู่ที่9บาทครับหุ้นเกียดกับตัวหรือยังครับเกียรหมายถึงจะกลับตัวเป็นขาขึ้นหรอครับยังนะฮะยังไม่ได้ถือว่าเปการกลับตัวขาขึ้น แนวโน้มด้วยครับ CK แล้วก็มาโคให้ทุนมานะฮะโอเคอแนวโน้มยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่ห้ามหลุด19.5ครับแล้วก็หุ้นมาโคเนาะมาโคยังคงเป็นขาขึ้นนะฮะแนวโน้มก็หวังว่าจะทะลุ83สตางค์ให้ได้นะครับจะกลายเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงจะไปถึงแนวต้านที่1บาทนะครับแนวโน้ม IRPC ทุน4 0 6 stop loss 3.98และพอตเดี๋ยวนะ เขาก็มีแผนแล้วนี่ถูกไหมเออแล้วพอร์ตทุน3.13มจเฮ้ยมีแผนอยู่แล้วเนี่ยผมว่าให้ทําตามแผนเลยครับถ้าหลุดสต็อปเราก็เราก็ขายออกมาครับนะไม่มีใครรู้สต็อปลอสของหุ้นเราดีเท่ากับตัวเรานะอาจารย์พิษนะครับชื่อพืชนะฮะหุ้น H g g e นะครับ,รบกราฟของวันที่14โอเคอันนี้น่าสนใจครับกราฟวันที่1 4เป็นแท่งแดงแบบนี้สามารถมองได้ว่าเป็นแท่ง ขายพักตัวแปลว่าอะไรวะแล้วจะออกข้างได้ไหมครับอ่ามาดูนะฮะขอดูก่อนนะวันที่14หมายถึงวันนี้เหรอฮะอ่ะแท่งนี้มีชื่อด้วยนะครับตัวไพ่แอคชั่นนะครับเขาจะเรียกว่าดาร์คข่าวโคเวอร์นะครับก็คือเป็นแท่งแดงที่สวนลงมานะครับเกิน50%ของแท่งเขียวก่อนหน้านั้นแต่ทั้ง2แท่งต้องเป็นแท่งยาวนะฮะก็ เนี่ยดาวคาเวอร์เป็นสัญญาณของการแบลนชนะครับหรือว่าเป็นขาลงนั่นเองก็แท่งถัดมาก็แสดงเลยนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับว่ากลายเป็นขาลงหรอกนะครับจะเป็นขาลงก็ต่อเมื่อมีสัญญาณอ,อย่างนี้นะฮะลงและมีการเด้งขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็หลุดโลนะครับก็น,น,นั่นถึงจงเป็นขาลงแต่ตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับเป็นเพียงการถูกตบลงธรรมดาธรรมดานี่แหละครับโชว์หลุด1บาทคือเป็นขาลงใช่ไหมหลุด1บาท ไม่ครับนะฮะไม่ครับเป็นไซเว์ครับต่อให้หลุดหนึ่งบาทก็เป็นไซเว์ครับซิก,กา้าทุน5.9แนวโน้มยังพอไหวไหมโอ้โหคำถามแบบยังไหวไหมคะอะไรเงี้ยซิก,กา้ามันมันกลับตัวแล้วนะครับในชุดขค้ืนย่อยทรงดีอยู่นะครับทุนก็ดีนะครับ5.9ไม่ 9, ไม่ได้แย่นะผมนั่งดูมาหลายวันนะครับบิดออฟฝั่งล้วไม่ถึงล้านราคาสวิงไปมาคล้ายกับ ซีลิกแล้วฮะประกอบการดีแต่ราคาสวิงแปลกแต่ครับหมายถึงหุ้นตัวไหนครับผมจะได้ดูด้วย,ดวยได้ไงอันนี้ซีลิกเนี่ยมันเป็นชื่อหุ้นเหรอ s e l i c เอามีด้วยนะซีลิกอ่าบิตออฟเฟไม่ถึงล้านเดี๋ยว Bit o f f เฟหลักหมื่น แบบนี้เราก็ต้องพูดว่าบิดออฟเฟอร์หลักหมื่นนะบิดออฟเฟอร์ er ไม่ถึงล้านเนี่ยมันมันครอบจัก,กรวาลเกินไปนะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้หมายถึงหุ้นตัวนี้หรอกนะครับเขาบอกว่าคล้ายกับซินิกโอเคนะก็พิมนะพ์มาใหม่แล้วกันะะนะฮะเป็นเอาเป็นชื่อหุ้นนะ,ะขอแนวโน้ม ADB ทุน2.24แนวโน้มเป็นอย,าาย่างไรแนวโน้มเป็นไซเวชัดเจนมากเลยนะนะกรอบบนนี้เป็นไซเวนะครับ2.24นี่ทุนไม่ดีนะ ติดดอยถ้าคุณนี้ถือต่อไหมครับน่าถือต่อไหมต้องมีจุดสต๊อปร้อยของตัวเองนะครับอันนี้ผมตอบไม่ได้นะเพราะไม่รู้ว่าดอยเขาอยู่เท่าไหร่พิโมอาคุณไหมครับตอบไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่าไม่รู้ในตําแหน่งของคุณ c h ที่ถามเข้ามาว่าทุนอยู่ที่เท่าไหร่สต็อปร้อยเท่าไหร่แนวต้านเท่าไหร่นะครับโอเคนะตอบไม่ได้ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะแนวโน้ม CKP ทุน4.7พักไหมฮะ พักแต่เป็นการพักเพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับตอนนี้เสียงเริ่มหมดแล้วคำถามหมดหรือยงังของหุ้น ETE ทุน3.16แนวโน้มคืนทุนไหมครับ <laughs> แนวโน้มคืนทุนไหมจะถึงทุนใช่ไหมคร ETE ไม่แน่นอนครับโอ้โหมันหลุดลงมาแล้วขนาดนี้ทุนเท่าไหร่3.16ไม่น่าจะถึงครับนะมีแต่จะต,ต้องคัดออกมาก็หมดแล้วนะคำถามสำหรับรอบนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ ถามคำถ,ถามกันเข้ามานะครับผมอาจจะมีค่ามีอะไรไปก็ขออภัยนะมันมันไม่เห็นจริงๆครับก็สำหรับในวันนี้นะฮะก่อนจากกันไปเช่นเคยผมขอฝากรายการหน่อยนะครับก็สำหรับเ,เพื่อนๆที่อยากจะดูการอัปเดตหุ้นแบบค่อนข้างเรียวทามนิดหนึ่งนะก็จะมีของน้องเนินนะครับเป็นรายการสแกนหุ้นนะสแกนหุ้นสำหรับเล่นภายในวันนะครับ หรือว่าใครที่จะฝึกเทคนิคของ forex นะครับเราก็ยังมีรายการ forex l e s s i n g สอนโดยอาจารย์ดานะครับอาจารย์ดาก็เทรด forex อยู่ทุกวันนะฮะใครที่ติดตามข่าวหุ้นนะครับเรามี2ส,สาวก็คือน้องไอแลนด์และก็น้องชูกานะครับที่จะมาคอยอัปเดตข่าวให้เราฟังทุกวันใครที่ติดตามในเรื่องของ cryptocurrency เรามีอาจารย์ตั้มครับที่คอยอัปเดตข่าวสาร โอ้ oh, เหรียญไหนจะเป็นเหรียญซิ่งที่ตามเข้ามานะฮะอย่าลืมนะไปติดตามรายการให้ครบนะของช่องมานิโรเพราะว่าเรามีความภูมิใจนําเสนอครับเราอยากจะสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพนะครับมาสร้างกับพวกเรานะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย